Falder faktisk edderkop på alt det her.
Du er min. Jeg skal lige heroppe springe.
Værsgo.
Ja. Ja.
Det her, det kom der til. Det kom til.
โอเค ฟายากลับบ้านกันเร็วๆน้องฟายากลับบ้านกัน
Nej.
น้องฟายากลับบ้าน กัน
For det er min far.
Nej.
Jo, du også. Og der er mig.
Kan du gynde mig, mor?
Goddag, skat. Lego, skat. Lego. Ja.
Laver du kødboller?
ลูกชิ้น
Ja.
Nu skal jeg sige ลูกชิ้น
Mor, må jeg også? Jeg laver kødboller. Må jeg lave?
Kan du sige ลูกชิ้น
Lutin.
ไปเลย ไม่เน้นผงปรุงรสนะพี่น้องนะมนใส่แต่ซอส ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม อันนั้นมันก็นัวคือกันพี่น้องเพราะว่ามันเฮ็ดให้ลูกกินนำเนาะบ่อยากสิใส่ผงปรุงรสหลายปานใดน่ะนะ นี่แหละ เดี๋ยวจะไปทำเมนูลูกชิ้นปิ้งกันจ้ะวันนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้ม กำลังสิเคี่ยวน้ำจิ้มพร้อม ส่วนผสมลงไปแล้ว
Sådan.
โอเค
Ja. Sådan. Det var godt.
เด้งๆเลยจ้า
Er der mere?
Ja.
Og det der, det skal ind på værelset. Og det der.
ช่วยกันนะลูกนะบอกน้อง ดีๆนะ
Sofia også kan være der.
อย่าบอกน้องดีๆด้วยลูกนะ
Fem. Vent, der kan ikke være flere. Fordi at jeg skal være fem, så gør man sådan der.
Okay.
Så kan der være to mere. Der skal være to mere på.
Ej. I bænken.
Nej.
Man skal ikke spise nu, vel?
Nej.
Jeg kan godt.
Så der er færdig. Og så ligger her på.
Ej.
Sådan der.
Yeah.
Og så indtil.
Yeah. Yeah.
Så lægger jeg også den der. Så tager jeg også en del. Ja, sådan. Og det er lang. Skal jeg også lidt og lidt op. Så meget. Sådan der. Jeg kan være der. Så kan jeg være der. Så lægger jeg der på. Der på.
Man skal ikke spise nu. Jeg kan snakke.
Mærkelig fejre. Gør det forkert måde.
Jeg kan snakke.
Jamen, du gør det på en forkert måde, Freja.
Nej, jeg kan ikke.
Jo, du gør.
Nej.
Jo.
Nej.
Freja, hun gør det forkerte.
Ah,
บอกน้องดีๆสิลูก
Se, nu er det færdigt.
Jamen, det er på grund af, at hun fylder.
สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มนสิมาขอบคุณแฟนๆที่ให้การสนับสนุนต้อนรับแล้วก็ ให้กำลังใจช่องอิสานเดนมาร์กมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ
You can speak. You can
ตอนนี้มนก็เดินทางมาถึง
Så roligt.
สิบอกว่าจังไดล่ะ
I.
มนได้นั่นๆชั่วโมงครบ 4,000 ชั่วโมงแล้วเนาะจ้าก็
I.
ดีใจหลายๆพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิมาแบบขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะจ้า ที่เขามาเบิ่งคลิปแล้วก็เขามาคอมเมนต์แล้วก็เขามาให้ ความจังไดล่ะเอ็นดูสองสาวเนาะจ้าแล้วก็ให้กำลังใจ
Skal jeg hoppe?
ตลอดมาเนาะก็จะมีแฟนคลับ คน
Skal jeg
ที่แบบ ติดตามอยู่ประจำก็ฮู้จักอยู่ดอกเนาะว่าเป็นผู้ใดเนาะมื้อนี้มก็เลยสิมาพาเด็กน้อยเฮ็ดลูกชิ้นปิ้งจ้าพี่น้องอันนี้ลูกชิ้น ปิ้ง
Det skal du ikke.
ฝีมือแม่เอง
Jeg vil ikke have mere.
เด็กน้อยก็ซอยแม่เสียบลูกชิ้นอ่ะอันนี้อะไรเนี่ยลูกชิ้นปิ้ง
Så lige spise.
Jeg har lavet den der fra, jeg lavede den.
โอเค ส่วนอาหารนี่พ่อก็จะเป็นไก่ ทอด นี่เด้อพี่น้องเด้อสิให้เบิ่งอันนี้เขาเอิ้นว่า คือลิงไฟกระเตล่ะเนาะ อันนี้ก็อาหารเดนมาร์กมื้อนี้เราก็กินกับมันแล้วก็กินกับผักสลัดจ้ะส่วนแม่กับเด็กน้อยก็จะฉลองลูกชิ้นกันอ่ะอันนี้ให้เด็กน้อยกินด้วยอ่ะใครจะเอามั่ง หรือว่าจะเอาลูกชิ้นกันหมดเลย
Skal du have?
โอเค
Nej.
Vil du ikke have frikadelle?
Nej.
ส่วนอันนี้ก็คือน้ำจิ้มลูกชิ้นที่มนเพิ่งทำเสร็จนะพี่น้องนะนี่
Vi har ikke spist nu.
Nej, nej.
ของอันยาก็จะเป็นกิ
Nej, nej.
Vi skal spise nu.
นเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นไก่ไป
Ja, vi skal spise nu, det er rigtigt.
ไม่ เผ็ด เดี๋ยวมาลงมือย่างกันเลยอัญญามาช่วยแม่ย่าง
Vil du også have salat? Vil du også have salat?
ย่า
Så jeg kan grille.
ย่า
Ej, hvor er min lille kniv?
Hov, nej. Gas.
กัส
Gas.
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 Ja.
Gas.
Hov.
Min far.
Nå, min fejl. Min fejl.
Min far.
Min fejl.
เอากินเลยฝา ดูกินเลย
Jeg laver det her, ikke?
ย่า
Så.
Så skal vi spise.
Så.
Nu skal vi
Skal vi spise nu?
Ja.
Kurset, det kan man bare ikke se, det er bare sådan her.
Ja.
ลูกชิ้น
นี่ทำอย่างนี้
Du er ikke sådan noget.
Jeg har gjort det
Mm.
lige før.
Åh.
Det er sådan der, ikke? Så laver jeg en ny klar til lige om lidt, ikke?
อ๋อ น้องเฟียพูดอย่างนี้ได้ไหม
Skal du varme, mor?
ย่าน้องเฟียพูดไทยได้ไหม พูดไทยได้ไหมแม่จ๋า
แม่จ๋า
หนูขอ
หนูขอ
กินลูกชิ้น
กินลูกชิ้น
นะคะ
นะคะ
<laughs> อย่าลืม
ลามิน
อย่ามืออีกแล้ว แกดูสเกเซียอย่าลืม
อย่าลืม
เย้ วันนี้วันนี้ กดติดตาม
กดติดตาม
เอาคลิกตรงนั้นตรงนั้น ให้หนู
ให้หนู
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
Ikke helt tyvende.
อย่าลืม
กดติดตาม
กดติดตาม
ให้น้องอัญญา
ให้น้องอัญญา
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
โอ้ย
พี่น้องจ้าเว้าด้วยเรื่องการสอนภาษาไทยเนาะกะ
Det er fredag.
ค่อยเป็นค่อยไปนะพี่น้องนะมงก็อยากให้ลูกพูดได้เนาะแต่ก็ ได้หน่อยบางทีกับบ่ยอมบอก
Det var spise.
แม่ก็สิพยายามบอกภาษาไทยทุกมื้อแหละจ้ะพี่น้อง
Gerne.
แต่บางทีสมมติว่าแอนยามีการบ้านจังซี่เนาะแม่ก็ต้องสอนการบ้าน เข้าใจกันมากกว่าถ้าเว้าเป็นภาษาเดนมาร์กนะภาษาไทยน้องแอนยาก็เข้าใจอยู่พี่น้องเวลาแม่เว้าอีหยังให้ไปเอาอีหยังสินะ แต่จะให้พูดก็ยังพูดไม่ได้นะ
Det er helt varme.
คำเป็นบางคำมา
Nej.
พูดได้อยู่แต่ว่าเป็นประโยคว่าบ่ได้แต่
Vi skal spise det nu.
ส่วนมากก็เข้าใจจ้ะ
Nu?
Ja.
ส่
Vil du ikke have en frikadelle?
วนฟ้าย่าก็เริ่ม
Ja.
Vil du have en frikadelle?
เข้าใจบ้าง
Nej.
ต้องไปทีละขั้นนะพี่น้องนะ
Okay.
ถ้าพูดถึง มาตอนนี้มนก็ยังกำลังอยู่ในขั้นตอนการดำเนิน
Kan du nok holde den?
การต่อไปเนาะ
Det er brændt begge sider, mor.
จ้ะ ว่าสิ สร้างราย ได้จังใด
Kan du nok holde dem?
ตอนนี้ก็แค่แบบว่าชั่วโมงครบ 4,000 ชั่วโมงซื่อๆแต่ยังบ่สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมี
Kan du nok holde dem?
Mor, den er brændt helt.
ขั้นตอนของมันอยู่ว่าต้องเฮ็ดจังใดอิหยังสินะแล้วบางขั้นตอนมันก็ต้องใช้เวลาอย่าง เช่นว่า
Den er brændt helt.
เปิดบัญชี Google AdSense จังซี่มนก็ยังอยู่ขั้นตอนที่2 อยู่
Hvor er min tallerken? Hvor er min tallerken?
ก็ต้องมารอลุ้นกันว่า จะผ่านกฎไม่ผ่านกฎนะพี่
Du har ikke nogen.
น้องนะ
Oh, den er her.
อันเนี้ยอะ
Feta.
อันนี้แม่ทำให้อุ้ยฮอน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  อ่ะแอนเนี่ยอะ น้องไฟเอาไหมนี่นี่นี่ไฟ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 
Yeah.
ไฟเอาข้าวด้วยไหมลูก
Yeah. Ja.
เอาข้าวไหม
Kom.
เอาข้าวด้วยเหรอ
Ja.
โอเค
Skal man spise nu?
Ja.
Skal man? Det er lidt varme.
Nej.
Jeg
Jeg stiller den her.
den
Her.
Jo ikke have det
Den er ekstra stærk.
Jeg har ikke stærk.
der.
พี่น้องน้ำจิ้มเฮ็ดเองนี่ยังแซ่บเลยเด้อจ้ามาเด้อจ้ามากินน้ำกัน
Far, vil du også prøve?
มื้อนี้ถือโอกาสฉลองนะพี่น้องเนาะ
Ja.
พรุ่งนี้มนหยุดด้วย
Vil du også prøve?
Ej, jeg vil ikke have det
Mm.
Far vil gerne.
der. Jeg vil
Far, du vil gerne prøve.
ikke have det der.
ไอ้นี่จีจีหมูลูกที่ของแม่ของแม่
Mm.
เดี๋ยวแม่ไปเอา ข้าวมาให้หนูนะหนูจะเอาข้าวใช่ไหม
Skal også have kød, sådan. Der.
โอเค อร่อยไหมคะ เอาข้าวไหมลูก เอาså kig på Anjaด้วย Anja hun også. Prøv at kigge far.
Ja, smager godt, Anja.
Mm.
Mm.
Ja.
Hold da op.
Far, du skal også prøve. Far igen, far igen. Åh.
Også.
Mm.
Du går med det her også.
Mm.
Esme. Esme. Esme.
Ja.
Jeg var det.
Prøv at se mig, mor. I skal også se mig. Det siger jeg ikke.
ฝาเอา อันนี้มันเผ็ดนิดนึงนะฝานะ ฝาวันนี้ฉลองต้องกินนะฝานะ
Er det stærkt?
เผ็ดบ่
Far, det er ikke stærkt.
เผ็ดอยู่แต่มันอร่อยนะฝา
Det er stærkt.
Er ikke stærk?
Smager den, far?
Nå, okay.
Det er ikke stærkt.
อ่ะถ้างั้นเอาของอันเนี้ยเอาขึ้นมา มันเผ็ด ของอันเนี้ยนี่
Det er ikke stærkt.
Smag.
Var det så bedre?
Ej, det er fanget.
Nej.
บ๊ายบาย
Bye bye.
Ah! Ui.
Hvad nu?